ป้ารุ่งลุงยูขับรถคู่ใจ แห่งรักสัมพันธ์ไปไกลแค่ไหน ลมพัดเบาเบาท้องฟ้าสดใส เที่ยวทั่วไทยด้วยใจเบิกบาน ขับไปไหนไปไหนไปไหน
เจ๋งมากเลย
ภูเขาทะเลแม่น้ำกว้างใหญ่
เอาไหม
ทางสัมผัส
ลองไหม
ขับพาไป ทุกเส้นทางช่างงดงามใจ
จริงเหรอไม่ไม่มีอะไรนะโย มันไม่ยืดออกมาเมื่อกี้ ไม่มันมันถ้ามันไม่ยืดไม่มีอะไร
ป่าเล็กๆวิวเขาสลับริมทางร่มรื่น
ลองดูก็ได้
ใจเงียบสงบ
เออ
เสียงนกร้องคลอ กับล้อที่หมุนป่ารุ่งลุงอยู่
อันนี้เป็นตัวอย่าง case study โย
ไม่มีใครหยุด อาทิตย์ลับฟ้า
บันไดไฟฟ้าก็ยังลงได้ เอาลองดูดิ
พระจันทร์ขึ้นสูงดวงดาวล้อมรอบส่องทางไม่มืด
ไม่ลองก็ติดใหม่
ขับไปด้วยรัก ด้วยใจที่สุข ทุกเส้นทางไม่มีใครหยุด
เฮ้ย เออ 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 ได้ได้
ขับไปไหน
ได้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 
ไปไหน
ไม่โดน ไม่โดนเจ๋ง
ไปไหน
เอ้ยยะ
ภูเขาทะเลแม่น้ำกว้างใหญ่
เอ้ยยะ
ทางสัมผัส ขับพาไป
เฮ้ย เอ้
ทุกเส้นทางช่างงดงามใจ
ย ไปได้ ไปได้
ป่ารุ่งลุงอยู่ขับรถคู่ใจ
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ ผมมั่นใจขึ้นเยอะเลยอะ
แห่งรักสัมพันธ์ไปไหนไปไหนเที่ยวทั่วทอไทยไปได้ทุกที่ด้วยรักและสุขทุกวินาที
เยี่ยม สุดยอดเลยอ่ะ อุ้ยสวยด้วยมุมภาพ
สวัสดีครับปลุงอยู่ขั้นใจไปทองนะครับ วันนี้เนี่ยครับก็มาที่ร้าน แม็กไกวนะครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ อยู่ชั้น บี หนึ่ง นะครับ ผมพยายามหามาหลายรอบแล้วนะ ในที่สุดผมก็เจอสักทีนะครับ ก็คือเข้ามาเนี่ย มันต้องเข้ามาสุดเลยนะ ตรงเข้ามาสุดเลยตรงนี้โค้งอีกแล้วลงเคยถึงจะเจอนะครับ ก็ ที่เมื่อวานวันก่อนนะครับ เอารถแท้งไปลุยภูเขานะครับ ลุยออฟโรดหนักๆนะครับ ก็คาบแล้ว ผมล้างไปหลายรอบแล้วก็ก็ยัง ไม่สะอาดอ่ะโดยยังเคอะภายในยังเคอะหมดเลยนะ ยังเคอะหมดเลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็ มาแม็กไกวซึ่งผมชอบอยู่แล้ว ผมก็จะมาล้างแม็กไกวที่นี่นะครับ แล้วก็ซื้อแพ็กเกจเรียบร้อยนี่ร้านแม็กไกว นะครับ เวลาล้างมันจะเฉาๆช่ำๆเงาเงาเงาๆอย่างนี้เลยนะ ดูดิ เนี่ยผมเดี๋ยวผมไม่ไม่ซูมทะเบียนครับนะครับเดี๋ยวผมดูความเงาของ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมถึงชอบเป็นพิเศษสำหรับที่นี่นะ ก็เดี๋ยว ลองล้างแม็กไวนะครับ แล้วก็มานี่เลยนะครับ ร้าน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปล้างรถกันนะนี่นะครับ
ครับ
เป็นความเงาของรถนะ มันมี แม็กไวมาสเตอร์นะวะ <laughs> มาเช็ค คิว ซี ที แง่รอเลย โอเค
อย่างนี้เป็นจุดล้างนะครับแล้วก็ของผม
หวังว่าของผมจะเงาเป็นอย่างนี้แล้ว คุณเขามาเก็บรายละเอียดอยู่ กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะ เดี๋ยว ก็ นี่ เดี๋ยวก็ไปปัดอันนี้ก็น่าจะทำความสะเก็บรายละเอียดก่อนฝุ่นนะก่อนลงแว็กนะแต่ของผมนี่อาจจะล้างล้างไม่ได้ลงแว็กนะ แค่ล้างไล่ ที่ดินที่ไปลุยมาเยอะๆนะครับก็ อาจจะ ใกล้เสร็จแล้วล่ะ
ป้ารุ่งลุงยูขับรถคู่ใจ แทงรักสัมพันธ์ไปไกลแค่ไหนลมพัดเบาเบาท้องฟ้าสดใส เที่ยวทั่วไทยด้วยใจเบิกบาน ขับไปไหนไปไหนไปไหน ภูเขาทะเลแม่น้ำกว้างใหญ่ ทางสัมผัส ขับพาไป ทุกเส้นทางช่างงดงามใจ หมู่บ้านเล็กๆวิวเขาสลับริมทางร่มรื่นใจเงียบสงบเสียงนกร้องคลอ กับล้อที่หมุนป่ารุ่งลุงอยู่ไม่มีใครหยุด อาทิตย์ลับฟ้า พระจันทร์ขึ้นสูงดวงดาวล้อมรอบส่องทางไม่มืด ขับไปด้วยรัก ด้วยใจที่สุข ทุกเส้นทางไม่มีใครหยุด ขับไปไหนไปไหนไปไหน ภูเขาทะเลแม่น้ำกว้างใหญ่ ทางสัมผัส ขับพาไป ทุกเส้นทางช่างงดงามใจ ป่ารุ่งลุงอยู่ขับรถคู่ใจ แทงคลักสัมพันธ์ไปไหนไปไหนเที่ยวทั่วทั่วไทยไปได้ทุกที่ด้วยรักและสุขทุกวินาที